สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนรายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติวันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับภารกิจแรกวันนี้นะครับเราไปติดตามปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแสดงความยินดีแก่นายทหารสัญญาบัตรที่ได้รับพระราชทานยศทหารชั้นนายพลโดยขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีแสดงความยินดีแก่นายทหารสัญญาบัตรที่ได้รับพระราชทานยศทหารชั้นนายพลและพิธีรายงานตัวของนายทหารสัญญาบัตรที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมย้ายเข้ามารับราชการในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับได้กล่าวแสดงความยินดีและกล่าวต้อนรับนายทหารที่ย้ายเข้ามารับราชการในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมขณะเดียวกันการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นในครั้งนี้นับเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจแก่ตนเองและวงตระกูลซึ่งความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นนี้เพราะทุกคนได้ใช้ความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละจึงขอให้รักษาคุณงามความดีตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลและปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถร่วมใจกันสร้างสรรค์พัฒนาหน่วยงานให้เจริญก้าวหน้าเพื่อประโยชน์ต่อสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมประเทศชาติและประชาชนโดยรวม พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีแสดงความยินดีกับนายทหารสัญญาบัตรที่ได้รับพระราชทานยศทหารชั้นนายพลสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยในวาระตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรายงานตัวเข้ารับราชการของนายทหารสัญญาบัตรชั้นชั้นยศนายพลที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับย้ายมารับราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมกันนี้ได้ถวายคำสัตย์ปฏิญาณเพื่อประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของชาติและพร้อมที่จะปกป้องช่วยเหลือประชาชนสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินรวมทั้งจะดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักคำคำสอนแห่งพระศาสนาตามแนวทางพระราโชวาทตลอดไป พลอากาศเอกแอร์บุญสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธีแสดงความยินดีแก่นายทหารสัญญาบัตรที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารชั้นนายพลอากาศในวาระตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เก้าสิบเอ็ด นายโดยผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวว่านับเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจแก่ท่านและวงตระกูลที่เกิดขึ้นจากการใช้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะเสียสละและมุ่งมั่นทุ่มเทปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จลุล่วงเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาและขอให้ทุกท่านรักษาคุณงามความดีตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในคุณธรรมและปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถตลอดจนร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์พัฒนาหน่วยงานให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์แก่กองทัพอากาศประเทศชาติและประชาชนโดยรวมสืบไป กองทัพอากาศจัดพิธีส่งกำลังไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้า พลอากาศเอกแอบูลสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลโดยกล่าวขอให้กำลังใจกำลังพลทุกคนนะครับที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งมีความอดทนเสียสละเพื่อส่วนรวมและน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินชีวิตเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงามและนำสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็ววันและเชื่อมั่นกำลังพลทุกคนจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนทั้งนี้กองทัพอากาศนะครับได้มีส่วนร่วมปฏิบัติภารกิจกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อประสานและสนับสนุนการปฏิบัติกับหน่วยงานในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าในการป้องกันหยุดยั้งภัยคุกคามรูปแบบต่างๆรวมทั้งการพัฒนาและส่งเสริมให้เกิดสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน กองทัพภาคที่หนึ่งจัดพิธีส่งมอบหน้าที่แม่ทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่หนึ่งจัดพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งระหว่างพลเอกธรรมนูญวิถีกับพลโทเจริญชัยหินเทาโดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงภายในกองทัพภาคที่หนึ่งและหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่หนึ่งร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงโดยพลเอกธรรมนูญกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกโดยตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ปฏิบัติหน้าที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้รับความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีส่งผลให้ภารกิจต่างๆของกองทัพภาคที่หนึ่งที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เป็นที่เชื่อมั่นและยอมรับของประชาชนโดยมั่นใจว่ากองทัพภาคที่หนึ่งภายใต้การนำของแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านใหม่จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นกำลังหลักของกองทัพบกในการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และการรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติรวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศเพื่อสร้างความผาสุกให้เกิดกับประชาชนและประเทศชาติสืบไป ด้านพลโทเจริญชัยกล่าวน้อมรับหน้าที่นี้ไว้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและความรับผิดชอบพร้อมสืบสารงานตามแนวทางและมาตรฐานในการปฏิบัติงานที่ได้วางรากฐานไว้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละดังเช่นที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ปฏิบัติเป็นตัวอย่างที่ดีเสมอมา
ที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงจัดตั้งขึ้น
ขณะที่พลโทธเนศวงศ์ชอุ่มเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกซึ่งได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่สองได้ทำการมอบการบังคับบัญชาให้กับพลโทวิสันติสศรีดาเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกคนที่ สี่สิบแปด โดยพลโทธเนศกล่าวเชื่อมั่นว่ากรมยุทธศึกษาทหารบกภายใต้การนำของพลโทวิสันติสศรีดาจะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านขณะที่พลโทวิสันติกล่าวยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละซื่อสัตย์สุจริตจะปกครองบังคับบัญชากำลังพลด้วยหลักธรรมาภิบาลยึดถือความถูกต้องเป็นสำคัญพร้อมเทิดทูนพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติไว้อย่างเต็มกำลัง ที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์จัดพิธีรับส่งมอบหน้าที่และสายการบังคับบัญชาตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ระหว่างพลตรีกันตพจน์เศรษฐารัศมีผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์คนเก่าและพลตรีอุดมแก้วมหาผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์คนใหม่โดยพลตรีอุดมกล่าวให้ความมั่นพร้อมปฏิบัติงานเพื่อบำรุงรักษาพัฒนาและเสริมสร้างหน่วยและปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้สำเร็จลุล่วงเกิดประโยชน์สุขแก่ส่วนรวมและประเทศชาติ
วางราชฤทัยสำเร็จลุล่วง สร้างประโยชน์
Preview.
ทหารนะครับยังคงปฏิบัติภารกิจเพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ทำกิจกรรมจิตอาสาระดับมัธยมศึกษาให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนผดุงปัญญา โดยจัดบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์พระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ เก้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มาของโครงการจิตอาสาพระราชทานและกิจกรรมจิตอาสาโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างแสดงความรู้สึกยินดีนะครับและก็รักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำให้เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภาคภูมิใจที่เกิดในชาติไทย ชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์ครูหมวกแดงร่วมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ สี่เจ็ดศูนย์เก้า พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนางรอกายะสากอบ้านเลขที่ สองสองสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นผู้ยากไร้มีฐานะยากจน ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และให้กำลังใจ และได้ร่วมกับนายอนันต์ แมะเราะนะครับกำนันตำบลลำใหม่มอบถุงยางชีพให้กับนางแมะเยาะดอเลาะเพื่อให้ความช่วยเหลือและทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายณบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องเล็กของกองทัพบกนะครับครอบครัวรบพิเศษในแต่ละวันเขาต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำต้องผ่านอะไรถ้าอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบครับ
สวัสดีครับกับผมร้อยโทก้าลิทองอินผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่สามสิบห้าโดยบัญชาการสงครามพิเศษครับสำหรับการฝึกทั้งหมดนะครับปกติจะฝึกทั้งหมดสิบสัปดาห์ครับผลัดที่หนึ่งหกสามนะครับจะเป็นการฝึกแบบหกสัปดาห์ก็จะทำให้การฝึกกระชั้นและเข้มข้นมากขึ้นครับก็อาจจะต้องอัดแน่นในการฝึก สำหรับการฝึกสัปดาห์แรกก็จะเป็นการฝึกในท่าบุคคลท่าเบื้องต้นในท่ามือเปล่าแล้วก็จะเสริมเกี่ยวกับมาตรการและก็ความรู้ในการป้องกันโรคระบาดและก็มาตรการป้องกันโรคลมร้อนสำหรับมาตรการนะครับในการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ก็เช่นการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็จะให้สวมแมสตลอดเวลาแล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนเข้าห้องน้ำหลังเข้าห้องน้ำหรือก่อนขึ้นลงนอนก่อนเข้าโรงเรียนครับก็เพิ่มเติมแบบธรรมเนียมและก็วินัยทางทหารครับและถ้าญาติๆเป็นห่วงนะครับสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับก็คือจะมีกลุ่มไลน์ญาติทหารใหม่นะครับจะคอยอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการฝึกของน้องๆภาพการฝึกแต่ละวันนะครับและอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook กองพันทหารสื่อสารที่สามสิบห้าโดยบัญชาการสงครามพิเศษครับ จะมีมาตรการให้น้องๆทหารใหม่นะครับโทรกลับบ้านเพื่อให้ผู้ปกครองคลายความกังวลใจนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับในทุกวันพุธนะครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วนะครับเราจะลากันไปด้วยบทเพลงคนดีไม่มีวันตายสวัสดีครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร